และนี่คือสภาพมึงเมื่อมึงนั้นเป็นรุ่นเก่า อ๋อ เหลือเพลงที่ดีที่สุด มั้ง มันไม่ดีที่สุด เป็นเพลงในเซสชั่น อันนี้คือสภาพมึงเมื่อมึงเป็นรุ่นใหม่ ไม่เข้าใจ มึงดีไหม โอ้ แต่มีจุมิกกี้ มันแปลว่าอะไรวะ เขารู้จักของนายที่นายสร้างขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือสภาพกูเมื่อกูนั้นเจส มันชื่อเจสัน หลังจอนี่กูโยกหัวอย่างเมามันเลย บอกเลยคนที่เหลือเป็นคนสุดท้ายที่เห็นไม่ก็รู้ อันนี้สกินของกูคิดไม่รู้ เพลงอะไรไม่รู้ แล้วกูก็ไม่เข้าใจด้วยว่าเป็นความหมายอะไรแบบนี้ แรงโน้มถ่วง VIP เจสัน อันนี้เพลงมันก็ไม่ได้แย่ มันกำลังดี แต่ไม่รู้ทำไม อ๋อ เด็กแกน นี่คือสภาพมึงเมื่อมึงนั้นอ่านในเรื่องมา อะไรของกู อันนี้สกินคัพเค้กของครูคิด เมื่อครูคิดรู้ว่าตัวเองนั้นฆ่าคน แล้วก็ยังล่าฆ่าคนเหมือนเดิมด้วย แต่ก็คือว่าพยายามแบบมันชอบสุดเนี่ย มันก็ยังไล่ฆ่าคนเหมือนเดิมนะ ถ้าครูคิดมันรู้ตัวแล้ว กาชาปูน และนี่คือสภาพมึงเมื่อมึงเหลือเป็นคนสุดท้าย แล้วมึงเล่นเชลสกี้ แล้วมี แล้วมึงทำอะไรเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ คลิปนี้มาจากช่องอะไรวะไปนะ เดี๋ยวเช็คแป๊บ มาจากช่องมันอ่านว่าอะไรนะ ADACTED ไม่รู้อะแต่ว่าช่องก็อย่าลืมไปดูของเขาด้วยกัน โปรโมทช่องให้ไปในตัว โอเค แค่นี้แหละ ไว้เจอกันนะครับ ตอนนี้มันก็เย็นมากแล้ว ไม่เย็นมาก คือจะ 2 ทุ่มแล้ว ไม่ใช่จะ 3 ทุ่มนะ โอเค ไว้เจอกัน See ya.